นะครับ แผนกหุงข้าวนะครับเนี่ย ข้าวที่ไปบิณฑบาตโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคมนะครับเนี่ย ไม่รู้ผสมกันระหว่างข้าวเจ้าและข้าวเหนียวหรือเปล่านะครับเนี่ย เด้อนะครับ หือ นิดนึง ข้าวเจ้ามันเป็นอะไร เม็ดใสๆ บ่
ข้าวเหนียวมันสิขาวขุ่น
หือ เม็ดขุ่นๆ ขาวๆ นี่บ่
ขาวเข้ม ขาวเข้มข้าวเหนียว
ขาวเข้มข้าวเหนียวนะครับเนี่ย โอ้ย นะครับ มาคัดทุกอย่างนะครับ ขนมที่บิณฑบาตมาก็นะครับ นำมารวมกันนะครับ ข้าวที่โยมใส่บาตรมาก็มารวมกันนี่นะครับ ให้แผนกหุงข้าวนึ่งข้าวนะครับ ข้าวเจ้าก็จะไปนึ่ง ข้าวเหนียวก็จะไปหุงนะครับนี่ <laughs> มันแม่นอยู่หือ <laughs> นะครับ ข้าวเจ้านี่ไปหุงนะครับ ข้าวเหนียวไปนึ่งนะครับ ไม่รู้เป็นแกงจืดหรือเปล่าวันนี้นะครับนี่ <laughs> คนมาเบิ่งเจ้า 4,000 กว่าคนหุ่นเดียวเนี่ย อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่ชีด้วยนะคะ ว่าซั่น ขอเสียงนะ คนเรามากดให้ตั้ง 4,000 กว่าคนหมดนี่ 4,700 คนนะครับ เด้อนะครับ <laughs> นะครับ ใครมาดูก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าแซ่บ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 นะครับ <laughs> หรือไม่งั้นก็คอมเมนต์ว่าเค็ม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 นะครับ เป็นกำลังใจให้แก่แม่ชี <laughs> โอ้ย คันว่าเค็มจะสิเป็นกำลังใจผู้ดีเนาะ สิไปถิ่มไสละบัดนี้ ลงขยะ เด้อนะครับนี่ มาไม่เจอแม่ชีพรทิพย์หัวเราะพิงแล้วนะครับนี่ คงจะไปถึงจันทบุรีโน่นนะครับ ไม่รู้ไปปูเสื่อนอนหลับที่ใต้ต้นทุเรียนหรือเปล่านะครับ <laughs> เด้อนะครับ มาถ่ายภาพที่โรงครัว